สวัสดีค่ะ พบกันในไลฟ์ที่ 75 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สายสัมพันธ์กับจิตวิญญาณนะคะ ในเพจจิตธินันท์เป้นขำนะคะ ก็ขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามารับชมสดแล้วก็รับชมย้อนหลังนะคะ วันนี้ค่ะเจี๊ยบก็จะมาแบ่งปันเนาะประสบการณ์ที่ตัวเองได้รับแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะ จากชีวิตจริงๆเลยนะคะ ที่จะนำมาถ่ายทอดนะคะ ก็ประสบการณ์ตรงนี้ก็ได้มาจากการทำงานในสายการดูดวงนะคะ ในสาย ทุเลากรรมเนี่ยนะคะ ก็เจี๊ยบอยากจะมาแบ่งปันเลยนะคะ ว่าสาเหตุเพราะอะไรอะคะ เพราะอะไรอะคะที่หลายคนต้องการที่จะได้ผลลัพธ์ไวอะนะคะ อยากได้ผลลัพธ์อะไรไวๆอ่ะอยากให้มันแบบ สำเร็จเลยอะนะคะ แต่ทำไมอะ มันยิ่งทำยิ่งช้านะคะ ใครเคยสงสัยแบบนี้นะคะ วันนี้มาฟังคำตอบกันเลย แล้วถ้าคุณฟังไลฟ์นี้จบนะคะ สัญญาณน่าจะไม่ค่อยดีอะค่ะ พี่น้องรัก สวัสดีพี่น้องรักนะคะ ตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะคะ น่าจะเป็นที่สัญญาณ เพราะว่าที่นี่มาทีไรสัญญาณจะแบบเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะคะ โอเค สามารถที่จะชมได้ไหมเนี่ยนะคะ เจี๊ยบจะไปต่อเลยนะคะ น่าจะพอไปได้อยู่นะคะ อยากได้ผลลัพธ์ไวอะค่ะ แต่ทำไมอะผลลัพธ์มันถึงช้าลงสำหรับใครที่แบบ ต้องการสำเร็จไวขึ้นนะคะ หลายๆคนมีคำถามตั้งคำถามกับตัวเองเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วว่าแบบจะสำเร็จเมื่อไหร่ จะได้เงินเมื่อไหร่ จะ อย่างนี้จะดีไหมทำแล้วมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นในอีกอาทิตย์ ในอีก7วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกเดือนอีก1เดือนข้างหน้าอีก3เดือนข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ หลายคนกังวลอยู่กับเรื่องนี้แล้วมันไม่หลุดอะค่ะ มันวนๆลูปๆอยู่กับที่เดิมแบบนี้นะคะ อยู่กับคำถามเดิมๆ เพราะอะไรเหรอคะ แล้วถ้าคุณฟังคลิปนี้จบนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับคือ คุณจะพบคำตอบว่าเพราะอะไรมันถึงทำให้คุณติดติดขัดขัดวนๆอยู่ในอ่างพายเรืออยู่ในอ่างวนลูปอยู่กับที่เดิมกับผลลัพธ์เดิมๆนะคะ ที่แบบคุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมมันต้องแบบช้าด้วย อยากได้อยากให้เกิดผลลัพธ์ไวๆนะคะ สิ่งที่คุณต้องมาดูเลยนะคะ ว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า คุณเป็นแบบข้อที่1หรือเปล่า ข้อที่1คือ นะคะ คุณไม่ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง นะคะ หลายๆ ครั้งที่มีคนแนะนำให้คุณปฏิบัติสิ่งดีๆ ให้คุณทำตาม นะคะ หลายๆ ครั้งที่เขาบอกว่า ให้คุณลงมือทำนะ หลายๆ ครั้งเขาบอกว่าให้คุณให้อภัยนะ หลายๆ ครั้งเขาบอกว่าให้คุณอะ ทำบุญเยอะๆนะ ให้คุณรู้จักการให้ทาน รู้จักการเสียสละแบ่งปันผู้คนนะ แล้วผลลัพธ์จะดี ยิ่งให้ยิ่งได้นะ อย่าโกรธเขานะ ให้อภัยเขานะ อย่าเกลียดใครนะ อย่าแช่งใครนะ แต่หลายคนนะคะ ยังทำพฤติกรรมเดิมๆไง นะคะยังคิดเหมือนเดิมยังพูดเหมือนเดิมพฤติกรรมก็เลยกลายเป็นเดิมๆเพราะไม่แก้ไขปรับปรุงตัวเอง ไม่พัฒนาตัวเอง นะคะต่อให้เรียนรู้ต่อให้ฟังมาหลายเรื่องหลายอย่างแต่ไม่ปฏิบัติ มันก็ไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดี นะคะไม่นำเคล็ดลับไม่นำสิ่งดีๆเอาไปปฏิบัติ มันก็เลยผลลัพธ์มันไม่เกิดขึ้นไง ถึงบอกไงต้องลงมือทำเท่านั้นผลลัพธ์เกิดขึ้นสำเร็จทันทีแต่ถ้าคนไม่ลงมือทำไม่ปฏิบัติค่ะคุณก็ยังจะต้องรอคอยแล้วคุณก็จะติดอยู่ในคำถามเดิมๆลังเลสงสัยเหมือนเดิม นะคะต่อมาข้อที่2คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า อ้าว <laughs> คือคุณไม่ทำตาม สิ่งที่ คนอื่นแนะนำอ่ะ คือเป็นคนที่แบบ บางทีก็ไม่ฟัง บางทีก็ฟังอะแหละรู้ แต่แล้วไงอะ ก็ไม่อยากทำอะดื้อ ยังยึดอัตตาตัวเอง ยังคิดว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เกี่ยวหรอกคือยังเอาแต่ใจตัวเองอยู่คือยังมีอารมณ์ที่แบบ มีอัตตาตัวตนในตัวเองสูงต้องการที่จะเอาชนะ คนอื่นนะคะแต่ไม่เคยคิดที่จะเอาชนะใจตัวเอง เอาชนะใจตัวเองข่มใจตัวเอง นะคะ ให้ยอมรับคำแนะนำยอมรับการติชมจากผู้อื่นยอมรับข้อดีๆสิ่งดีๆที่คนอื่นแนะนำให้เอาไปปฏิบัติ ก็คุณไม่ปฏิบัติตามไง มันก็เลย ไม่มีผลงานไง พอไม่มีผลงานไม่เกิดไม่ได้ทำความดีอะไรเลยอะ แล้วจะเอาความดีตรงไหนมาเชื่อมั่นในตัวเองอะ ว่ามันจะสำเร็จ ว่ามันจะได้ยังไงมันก็ได้แน่ๆและมั่นใจด้วย นะคะเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปดูเลยแล้วอย่าลืมแก้ไขตัวเอง นะคะแก้ไขตัวเองซะเขาบอกว่าทำอะไรดีให้ทำตาม ใครแนะนำอะไรมา รับไว้ก่อน รับไว้ก่อนยอมรับไว้ก่อน พยักหน้าเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะโอเคค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วคุณก็จะ เหมือนจิตมันจะเปิดรับอะ แล้วเปิดรับปุ๊บเนี่ย เดี๋ยววิธีการมันจะมาเองวิธีการที่คุณจะทำ มันได้ คุณจะรู้เองว่าอ๋อคุณต้องปฏิบัติแบบไหน โดยที่คุณไม่กดดันตัวเองไม่ต้องมานั่งเครียดตัวเองด้วย นะคะมันจะเป็นแบบนั้น ข้อ3ค่ะ คุณไม่ยอมลงทุน ในการที่จะแลกเปลี่ยน กับประโยชน์ที่คุณจะได้รับ หลายๆคนนะคะ อยากได้เงิน อยากได้เงิน อยากมีผลลัพธ์ จริงๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะได้รับเงินมาจากช่องทางไหนคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องไปทำอะไร นะคะแต่บางครั้งเนี่ยยังมีความติดข้องมีความลังเลสงสัยว่า มันจะได้หรือเปล่า อีก3วันเนี่ยโหนัดและเจรจาแล้ว ฉันจะได้ไหมเนี่ยเครียดมากล่วงหน้ามากอยากได้มาก แล้วเจี๊ยบเนี่ยอันนี้คือเคสเนี่ยเกิดกับ คนที่เขามาปรึกษาเรื่องดวงชะตา อยากได้มากอยากได้หลายๆเรื่อง อยากสมหวังหลายๆเรื่องอยากมีความสุขทุกๆเรื่องทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องเงินเรื่องความสุขอะไรต่างๆอยากได้อยากเพียบพร้อม แต่เจี๊ยบบอกว่า ให้คุณนะคะ ปฏิบัติ ไหว้เจ้าที่ที่บ้านนะคะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณให้คุณไปกราบเท้าขอขมาแม่ ให้คุณไปทำบุญเจี๊ยบแนะนำสิ่งดีๆ ให้คุณไปทำบุญนะคะ ไปอุทิศบุญให้กับ จิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดาที่ปกปักรักษา ให้คุณไปขอขมา สามีคุณ เนี่ยค่ะเจี๊ยบคือแนะนำให้เขาไปปฏิบัติ ทำสิ่งดีๆแล้วคุณนะคะ จะโล่งใจคุณจะสบายใจแล้วสภาวะอะไรต่างๆที่คุณกังวลนะคะไม่ว่าจะกังวลเรื่องลูกเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความสำเร็จอะไรก็ตาม มันจะจางหายไปเองเมื่อคุณลงมือทำถ้าคุณทำครบตามที่บอก ให้คุณทำเองด้วยปฏิบัติเองด้วยแล้วคุณจะรู้เองว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง นะคะเจ็บย้ำไป 4-5 รอบให้คุณทำสิ่งนี้นะคะ เขาก็ยังถามคำเดิม <laughs> เขาก็ยังวนอยู่ในคำถามเดิมว่าเขาจะได้ไหม แล้วเป็นยังไงลูกเป็นไง ถามไปแล้วก็ถามอีก เป็นยังไงบ้างคนนี้เป็นยังไง มันจะดีขึ้นไหมเขาจะรวยไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันคือคำถามที่มันทำให้คุณลังเลสงสัยในชีวิตตัวเองอ่ะ คุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองเลย ไม่เชื่อมั่นในโชคชะตาของตัวเองไม่เชื่อมั่นในพลังของบุญกุศลที่คุณทำ เพราะที่ไม่เชื่อมั่นเพราะอะไรเพราะคุณยังไม่ลงมือทำเลยนะคะ คุณยังไม่ลงมือทำเลยแต่คุณจะเอาผลลัพธ์แล้วอะ เนี่ยค่ะ นี่คือสิ่งที่มันทำให้คนเราอะมันติดมันวนอยู่ลูปเดิมชีวิตเดิมๆไม่ไปไหนชีวิตไม่เปลี่ยน นะคะยังยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆความคิดเดิมๆเก่าๆวนแล้ววนอีก อย่างเงี้ยค่ะไม่ปล่อยเพราะงั้นสิ่งที่ทำให้คุณปล่อยนั่นก็คือคุณทำสิ่งใหม่ๆค่ะทำสิ่งที่เขาแนะนำนั่นแหละนะคะโดยที่คุณ ถึงจะแม้จะลงลังเลสงสัยยังไงก็คือทำให้มันเกิดผลลัพธ์ทันทีทำให้มันเกิดผลงานนะทำให้มันเกิดพลังความศรัทธาความเชื่อมั่นในตัวเองให้ได้ และทำถี่ๆด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะแล้วประโยชน์ก็คือคนที่ได้รับคนแรกก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ นะคะนี่คือสิ่งที่คุณกล้าที่จะลงทุนบางคนเนี่ย แม้กระทั่งว่า ค่าเขาเรียกว่าค่าครูอย่างเงี้ยค่าดูอะไรเงี้ยอยากได้ผลลัพธ์ไวอย่างบางคนเนี่ย กว่าจะโอน บางคนเนี่ยเจ๊จะบอกว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะเขาโอนค่าครูก่อนอันดับแรกเลย เนี่ย เขาเปิดทางให้กับตัวเองเลยคือเหมือนเขาอนุญาตให้ตัวเองคือได้รับสิ่งดีๆตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาตัดสินใจเข้ามาขอคำแนะนำปรึกษาและบางคนคือแบบดูเสร็จไปเป็นวันและข้ามวันข้ามคืนแล้วเพิ่งจะโอนตัง เนี่ยค่ะ นะคะแต่เจี๊ยบก็ไม่ได้ทวงนะไม่ได้ทวงแต่คือเราก็แค่ส่งรายละเอียดอย่างถูกต้องว่าอ่ะบัญชีนี้นะราคาเท่านี้นะ อย่างบางคนเนี่ยโอ้โหข้ามวันเลยบางที มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อนี่ไง นี่คือความที่เขาละเลยหรือเขาไม่ได้ใส่ใจ นะคะให้กับผลลัพธ์ที่เขาต้องการ นะคะเขาไม่ได้ใส่ใจเลยถ้าเขาใส่ใจปุ๊บเขาโอนเงินมาก่อนเลยนะคะรีบโอนทันทีเลยเพื่อที่จะให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาคือเปิดทางให้ตัวเอง เวลาที่คุณลงทุนเหมือนกันคุณจะลงทุนค้าขายคุณจะเอากำไรคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามถ้าคุณมัวแต่คิดอ่ะมัวแต่ลังเลใจมัวแต่ไม่กล้าตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยช้านะคะ มันก็ได้ผลลัพธ์ช้า ถ้าคุณมัวรอ คุณก็รอผลลัพธ์ แต่ถ้าคุณตัดสินใจทันทีลงมือทำทันทีคุณไม่ต้องรอ คุณรับผลทันทีเลยนะคะมันเป็นแบบนี้สภาวะมันเป็นเรื่องของจิตมันเป็นเรื่องของพลังงาน นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสะสมพลังงานดีๆเอาไว้ต่อมาข้อที่4ข้อที่4สำคัญมาก อย่างที่บอก มัวแต่ตั้งคำถาม ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ ทำไมต้องทำแบบนั้นทำไมต้องทำแบบนี้สงสัยอยากรู้คำตอบอยากรู้เหตุรู้ผล ต้องการ เขาเรียกว่าเหตุและผล <laughs> ที่จับต้องได้ยืนยันได้มองเห็นด้วยตาเปล่าเพราะฉะนั้นความเชื่อค่ะ ความเชื่อมันไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าอยู่แล้วความเชื่อมันอยู่ในจินตนาการอยู่แล้ว นะคะมันคือพลังที่มันซ่อนอยู่ลึกลับภายใน นะคะมันคือพลังในตัวคุณศรัทธาในตัวคุณว่าคุณมีมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณมีเต็มร้อยผลลัพธ์คุณก็เต็มร้อยนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่แบบตั้งคำถามว่า ทำแล้วจะดีหรือเปล่า แล้วเมื่อไหร่จะได้ แล้วมันจะดีไหมแล้วมันจะได้อะไรแล้วมันจะเป็นประโยชน์อะไรแล้วมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็ ละ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีก็ไม่ต้องอยากรู้คำตอบบ้างบางสิ่งบางอย่างนะไม่ต้องอยากรู้คำตอบ นะคะบางทีก็คือ ทำเถอะแล้วจะเห็นผลลัพธ์ <laughs> นะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะ เนี่ยนะคะคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จแล้วเขามัวแต่ตั้งคำถาม ตั้งคำถามอย่างเดียว แต่ว่า ไม่ลงมือทำไงพอไม่ทำก็ไม่พบคำตอบ เพราะว่ายังเชื่อไม่ 100% เลย จะเอาผลลัพธ์มาจากไหน 100% นะคะฝากไว้ใน4ข้อคิดนะคะถ้าอยากได้ไวอยากสำเร็จไว อยากสำเร็จไวคุณก็เอา4สิ่งนี้นะคะไปปรับแก้ กับชีวิตตัวเอง เพื่อที่จะได้สำเร็จค่ะเพื่อที่จะได้บรรลุตามเป้าหมายตามวัตถุประสงค์คุณอยากเป็นใครคุณอยากทำอะไร คุณอยากรวยในด้านไหน นะคะ อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตให้มันแบบ ภาคภูมิใจสักทีเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องลงมือทำ แล้วลองนำไปใช้ดูนะคะแล้วมาดูว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างไร ถ้าดีขึ้นใครดีขึ้นอย่าลืมมาแบ่งปันอย่าลืมมาเล่าต่อด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเคล็ดลับนี้นะคะ นอกจากเจี๊ยบแล้วมีใครบ้างนะคะที่นำไปใช้แล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ